เสียงผู้ใช้ ดีคอนแทค อาการ ตามัว แสบตา เคืองตา คันตา น้ำตาไหล เห็นหยากไย่ลอยไปลอยมา เห็นภาพซ้อน เบาหวานขึ้นตา ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม
ทำให้ผม ตาใสและก็มองเห็นชัดเจน
ก็ชัดเจนขึ้นไม่ไม่มีความอันตราย ดีคอนแทคดีจริง ๆ ครับ
การเจ็บตาเคืองตาก็หาย ขอแนะนำ
ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ
นางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไง ไปไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อจกเนี่ย ข้างนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้น มองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็น
ก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็ก ๆ อย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถ้ามองแสงไฟประมาณสัก สามสิบสี่สิบเมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ยดีคอนแทค เอามากินได้กล่องหนึ่ง ดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ย ตาก็เริ่มเริ่มเห็นชัดขึ้น ชัดเจน ถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กิน ดีคอนแทค ผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่อง อ่านหนังสือได้เห็นชัด
ผมเป็น เบาหวาน เสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตา แสบตาครับ แสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็ก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดี ดีคอนแทคเขาดี ลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทาน แล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจแล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมากครับ
ผู้ใช้ทั่วประเทศยืนยัน ดีคอนแทคใช้ดีบอกต่อ มี อย. สั่งซื้อโทรหาวิรัต ศูนย์เก้าแปด สี่สี่ห้า หนึ่งห้าสี่สี่ ศูนย์เก้าแปด สี่สี่ห้า หนึ่งห้าสี่สี่ มีบริการเก็บเงินปลายทาง